ครับ พบพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง เข้าช่องคนเฒ่าเล่าเรื่องพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ สู่คู่สู่คนพี่น้อง น้องนุ่ง ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามารับฟังพี่น้อง ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามากดติดตาม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย มีแนวมาเล่าสู่ฟังตามปกติ มาคุยเรื่องรักษาหน่อไก่แหมพี่น้อง อันตีนมันเป็นหน่อนะ ไก่บางตัวที่มันอุ้งตีนใหญ่ๆ น่ะพี่น้อง มันเป็นหน่อ คันมันเป็นน้อยๆ ก็ล้าง รักษามันดีๆ พี่น้อง รักษาแล้วก็ แล้วตามสูตรไผสูตรมัน แต่ว่ากาวตาช้างก็ได้ กาวแห้งแหมพี่น้อง กาวแห้ง แต่ว่ากาวแห้งก็ได้ แต่ว่าคันอยากให้เร็ว อยากให้ดีนะ ก็คือ น้ำกรดที่เพิ่นหยอดยางแหมพี่น้อง น้ำกรดที่หยอดยางเอามาหยอดล้าง แกะออกจนมันเป็นเลือด แกะล้างสะอาด เช้าแลง เช้าแลง แล้วก็เอาน้ำกรดหยอด เอาผ้าเทปพัน ผ้าเทปพันไว้ ข้างที่มันเป็นหน่อ สองมื้อ แล้วก็มาล้าง แกะ ล้างแล้วก็หยอด ประมาณเดือนครึ่งแหละพี่น้องก็หาย กาวตาช้างก็หายอยู่ แต่ว่าน้ำกรดหยอดยางนี่ หายเร็วกว่าพี่น้อง น้ำส้มที่เพิ่น บางคนเพิ่นก็เอาน้ำส้ม สารส้ม น้ำส้มล้าง มันก็บ่ดี บ่เร็วเท่าน้ำกรดพี่น้อง น้ำกรดที่เฮาหยอดยางนี่ล่ะ เหยียบทรายก็ บางคนเพิ่นก็เหยียบทราย เหยียบน้ำเกลือไปจั่งซั้น เพิ่นว่า บางคนเพิ่นเฮ็ด แต่ว่าผมก็รักษามาหมดแล้วล่ะ ทั้งกาวตาช้าง ทั้งนั่น แต่ว่าสู้น้ำกรดที่เฮาหยอดยางบ่ได้ เร็วกว่า อันนี้หายดีเลย สองสามมื้อล้าง ล้างแล้วก็เอาน้ำบีทาดีนแหม น้ำยาเหลือง แอลกอฮอล์เช็ด แกะเป็นเลือดมันก็ค่อยอั้นขึ้นมา แล้วก็หยอด แล้วก็ผ้าเทปเคียน ผ้าเทปพันตีนมันไว้ แล้วก็ขังแหละพี่น้อง แนะนำน้องนุ่งมือใหม่ มือเก่าฟังแล้วก็ผ่านไป สำหรับผู้บ่รู้ ผู้รู้ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าไก่บาง ไก่ เวลาเฮาเลี้ยง เฮาเช็ดขามันเช้าแลงมันก็บ่เป็นดอกพี่น้อง เช็ดขามันดีๆ เช็ดขาให้มันสะอาด บางเทื่อมันเหยียบขี้ บางเทื่อเฮาบ่ บางมื้อเฮาก็บ่ได้ล้าง ล้างซุมื้อมันก็เซาดอก รักษาอุ้งตีนมัน ล้างแอลกอฮอล์เช็ด คันช่วงมันเป็นน้อยๆ น่ะ เอาแอลกอฮอล์เช็ด ยาเหลียงบีทาดีนน่ะ หยอดก็ได้ หยอดเช็ดซุมื้อก็บ่เป็นพี่น้อง คันมันเป็นใหญ่ก็ใส่น้ำกรด น้ำกรดที่เพิ่นหยอดยางให้มันแข็งนั่นล่ะ นั่นล่ะ ตัวนั้นล่ะ มาหยอดได้เลย หยอดอัดแล้วก็สองมื้อแกะ แกะให้มันเลียดออกเลย แกะมันเลียดออกแล้วบีทาดีนทา ยาเหลียงน่ะหยอดไปแล้วก็หยอดน้ำกรดลงไป น้ำกรดลงไปแล้วก็ผ้าพันเลยพี่น้อง แนะนำน้องๆ หนูมือใหม่ มันสิเร็ว ตะกี้ผมเอากาวตาช้างรักษากับเดือนกว่าพี่น้อง เดือนกว่ามันก็บ่หายขาดปานใด รักษา เราต้องดูแลมันนะ บางเทื่อมันรักษายากยาก มันจุกจิกแหมพี่น้อง คันมันเป็นหน่อ คันมันอุ้งตีนมันน่ะ มันจุกจิก ก็คอยรักษามันไป นั่นล่ะ ผมก็บ่มีหยังหลาย มีแนวมาแนะนำซ้ำอีกแล้ว ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ